สัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อการพัฒนาการศึกษา ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ครั้งที่ 2 รอบ 6 เดือนหลัง ข้าพเจ้า นางสาวกุสุมารอบุญ รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านลานกระบือ ปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อพัฒนาการศึกษา บริหารจัดการโดยการมีส่วนร่วมในการจัดแผนดำเนินการ ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา วิเคราะห์จุดแข็ง จุดอ่อน และนำมาพัฒนาในด้านต่างๆ จัดทำแผนปฏิบัติการที่แก้ปัญหาได้ตรงกับจุดที่ควรพัฒนา และตรงตามนโยบายด้านการศึกษา มีการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการตามระยะเวลาที่กำหนด ติดตามตรวจสอบ และรายงานผลเป็นระยะ เพื่อนำมาปรับปรุงการพัฒนาแก้ไขปัญหาต่อไป การบริหารงานวิชาการ จัดให้มีการประชุมร่วมกันวางแผนพัฒนาคุณภาพ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน กับคณะครู ผู้ปกครองนักเรียน และคณะกรรมการสถานศึกษา โดยผู้ปกครองได้ลงนามในบันทึกข้อตกลง ให้ความร่วมมือกับทางโรงเรียน ร่วมขับเคลื่อนตามแผนพัฒนาคุณภาพ นอกจากนี้ยังมีการจัดทำบันทึกข้อตกลงร่วมกัน ระหว่างผู้บริหารและคณะครู ในการจัดการเรียนการสอนด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ตามความเหมาะสม และสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน จัดทำสื่อการเรียนการสอน รวมพัฒนาแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสมให้กับผู้เรียน และใช้การทดสอบและประเมินผล การเรียนรู้ด้วยเครื่องมือที่มีมาตรฐาน ด้วยวิธีและรูปแบบที่หลากหลาย โดยผู้ปกครองมีส่วนร่วม เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน คณะครูได้จัดทำบันทึกผลการจัดการเรียนรู้ และรายงานผลให้ผู้ปกครองนักเรียนรับทราบอย่างสม่ำเสมอ มีระบบนิเทศกำกับติดตามผลที่ชัดเจน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ประเภทโรงเรียนขนาดกลาง ที่มีรูปแบบการนิเทศภายในของสถานศึกษา ประสบผลสำเร็จ และเป็นแบบอย่างได้ระดับดีเยี่ยม มีการดำเนินกิจกรรมการพัฒนาทักษะด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทย โดยการจัดสรรงบประมาณตามแผนปฏิบัติการ ในการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับการพัฒนาทักษะด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทยหลากหลายกิจกรรม รวมไปถึงส่งเสริมให้คณะครูจัดทำสื่อการเรียนการสอน ในโครงการพัฒนาผู้เรียนให้มีศักยภาพในการเรียนรู้ตามหลักสูตร เพื่อส่งเสริมสนับสนุนคณะครู ให้นำความรู้สู่การปฏิบัติ มีการวางแผนนิเทศและติดตามรายงานผล และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง การบริหารงบประมาณ การระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา จัดให้มีการประชุมคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อสรุปผลการดำเนินการตามโครงการในแผนปฏิบัติการปีการศึกษาที่ผ่านมา และจัดทำโครงการ กิจกรรม ประจำปีการศึกษา 2564 ตามงบประมาณที่ได้รับจัดสรร และดำเนินการขออนุมัติการใช้งบประมาณจากคณะกรรมการสถานศึกษา โดยผู้บริหารมีการกำกับติดตาม การดำเนินการให้เป็นไปตามแผนการบริหารงบประมาณ ตามระเบียบพัสดุ และการดำเนินการตรวจสอบภายในสถานศึกษา จัดทำรายงานทางการเงินของสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้การบริหารจัดการงบประมาณมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา จัดทำแนวทางและวางแผนในการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย และจัดประชุมผู้ปกครองนักเรียน เพื่อชี้แจงแนวทางการจัดกิจกรรมการระดมทรัพยากร และการลงทุนเพื่อการศึกษา มีการดำเนินการตามแผนงาน โดยชุมชนมีส่วนร่วม ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณ วัสดุอุปกรณ์ และความร่วมมือจากหลายภาคส่วนเพิ่มขึ้น การบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย การรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ และการพัฒนาทางวิชาชีพ โดยการจัดทำแผนการบริหารงานบุคคล ส่งเสริมวินัย และการรักษาวินัยจรรยาบรรณวิชาชีพ จากผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ร่วมมือกันวางแผน จัดประกวด กิจกรรมครูดีในดวงใจ กิจกรรมครูต้นแบบ เพื่อส่งเสริมวินัยและการรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพครูในโรงเรียน ส่งเสริมบุคลากรให้มีผลงานจากกระบวนการเรียนการสอน ได้รับรางวัลวุฒิบัตรเกียรติบัตรดังนี้ รางวัลครุชนคนคุณธรรม ประเภทครูผู้สอน จำนวน2ท่านได้แก่ คุณครูสมเกียรติเรืองทุ่ง และคุณครูสุภกฤษเปรมปลาย โล่รางวัลการประเมินคัดเลือกแนวปฏิบัติที่ดี Best Practice การจัดการศึกษาประถมวัยระดับจังหวัดสุโขทัย ได้แก่ คุณครูประภัสสร สำลี นอกจากนี้ ข้าพเจ้าได้จัดกิจกรรมอบรมพัฒนาบุคลากร กิจกรรมศึกษาดูงาน กิจกรรมสร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงาน กิจกรรม PLC ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาครูและบุคลากรให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การบริหารงานทั่วไป และการมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน โรงเรียนบ้านลานกระบือ ได้นำระบบเกษียณหนังสือราชการออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ School Master มาใช้บริหารจัดการในโรงเรียน ทำให้การรับส่งหนังสือราชการเป็นไปอย่างคล่องตัว รวดเร็ว เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผล และได้จัดทำแผนการใช้อาคารสถานที่ ปรับปรุงแหล่งเรียนรู้อยู่เสมอ จนเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด นอกจากนี้ยังได้จัดให้มีการประชุมออนไลน์กับคณะกรรมการสถานศึกษา ขอรับคำปรึกษาในภาระงานต่างๆ วางแผนโครงการ หรือกิจกรรมที่ปฏิบัติงานร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน ผ่านกลุ่มไลน์ และจัดทำวารสารประชาสัมพันธ์ รายงานผลการดำเนินงานของโรงเรียนอยู่เสมอ ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา ทางโรงเรียนได้รับประสานงานจากสาธารณสุขอำเภอ ให้เป็นสถานที่ฉีดวัคซีน บริการประชาชนในหมู่บ้าน เขตบริการของโรงเรียน จากการร่วมมือของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกภาคส่วน ทำให้แผนพัฒนาบริหารจัดการสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านลานกระบือ ขับเคลื่อนไปอย่างต่อเนื่อง และจากการบริหารจัดการ ซึ่งนำโดยท่านผู้อำนวยการธนวัฒน์ พุทธจาด เชื่อได้ว่าจะสามารถพัฒนาให้ผู้เรียนเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ ล้ำหน้าทางความคิดและเทคโนโลยี สื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีทักษะชีวิต มีคุณธรรม และอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข บนพื้นฐานความเป็นไทย ตามเป้าประสงค์ต่อไป